สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Nightmare House The Original Mod นะครับ ซึ่งผมเคย stream เกมนี้ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าคราวนี้นะครับ ผมจะมาเก็บ Good Ending นะฮะ โอเคมา ผมจะไปที่ Chapter เจ็ด นะครับ ที่เคยเซฟไว้นะฮะ
Never Lose Hope Hospital. We hope you have a pleasant and an enjoyable stay.
อ่ะโอเค ครั้งก่อนเนี่ยผมหนีออกไปข้างนอกนะครับ มันก็เลยได้ Bad End นะฮะ โอเค พอดีผมอ่ะไม่ทันสังเกตข้อความว่าอย่าเพิ่งออกไป ก็เลยมาขอแก้มือสักหน่อย สักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค คือตอนที่ stream วันก่อนอ่ะ มันเกิดอาการง่วงๆ ด้วยนะฮะ มันก็เลยเบลอๆไม่ได้สนใจอะไร
This area is restricted to senior level staff only. If you do not have the proper authorization, please leave immediately.
มาแต่คราวนี้แหละ เราจะ ต้อง เราจะต้องแก้มือเพื่อให้ได้ Good Ending นะครับ โอเค ไม่มีกระสุนให้ผมเลยเหรอ ผมอยากได้กระสุนน่ะ ขอกระสุนได้ไหมฮะ แม่ เสียดายมากเลยที่ว่าจะ stream จนได้ Good Ending แต่ก็ไม่ได้นะครับ แต่คนเรามันก็ต้องมีอะไรที่ผิดพลาดก่อนนะฮะ อืม กว่าเราจะสำเร็จเราก็ต้องผิดพลาดกันบ้างนะครับ ใช่ไหม ก็ถือว่าไปรับสอง ending แล้วกันนะฮะ อ่ะ แป๊บนึงนะฮะ ว้าว มีภาพด้วยนี่ไง น่าจะเป็น เอ่อ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ระบุชื่อมาเมื่อกี้ กับลูกของเธอที่ถูกทดลองหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อ นี่ไง มีงานวิจัยให้อ่านด้วยนะครับ เกี่ยวกับสถานที่ของโรงพยาบาลนี้นะครับ ของโนมิโลนั่นเอง อือหือ ดูเราจากที่นี่เหรือนี่ หรือยังไง เดี๋ยวผมยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มสักแป๊บนะครับ เผื่อมันจะมี เอ่อ กระทรงกระสุนให้เก็บ ถ้าไม่มีตอนนี้เนี่ย เอาเปิดได้เหรอ แป๊บนึงนะ แต่ตรงนี้มันมีอะไรให้กดอะ เดี๋ยวผมดูสักหน่อยนะฮะ น่าจะเซฟไปด้วยเลย นั่นเองก็มาละ เซฟไปนะฮะ โอเค น่าจะต้องลงไปข้างล่างนะครับ กระสุนผมก็เหลือน้อยเหลือเกิน เอ้ย มีกระสุนปืนลูกสอง เซฟเลยนะฮะตอนนี้ ขอไว้ก่อน อันนี้จะต้อง เอ่อ ไปทางนี้ ขอจำก่อน โอ้ย ขอบคุณมาก อย่างน้อยก็เปิดเส้นทางให้ผมนะ
Core, my life's long work.
โอ้ย เหมือนจะมีคออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
It's important to me,
โอเค
and I'll go As far as needed in order to achieve my goals.
เหมือนตอนนี้จะยังไม่สามารถทำอะไรได้
I've made some mistakes, sacrifices my loved one, and even I myself.
แต่ฟาร์มกระสุนไว้ก่อน เอ้า มันอยู่ข้างบนเหรอเนี่ย
To continue. There is no turning back now. I'm afraid I can't let you interfere. It's protecting me, you see, keeping me safe from her. Therefore,
อือหือ
I have to send a few friends to keep you company. Let's see how long you can last against them. That's always a great experiment.
ไอ้นักวิทยาศาสตร์บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีศัตรูมา ลูกสองทำงาน อือหือโดนไปหนึ่ง เอาดิ เอาดิวะ เออ เอาดิ อันนี้ผมจะควรยิงได้ไหมอะ ยิงไม่ได้เหรอเนี่ย เดี๋ยว นะ เราต้องทำยัง
I wonder what this switch does.
ไงอะ
Haha, whoops.
แป๊บหนึ่งนะฮะ มันอาจจะต้องมีวิธีทำแน่นอน แต่ว่าผมยังหาไม่เจอ ไม่ใช่ อุ้ย เหมือนจะมีตัวอะไรมาอีก แล้ว
This is so intense.
อืม ไอ้ห่าเอ้ย แม่ง ไอ้บ้านี่ อืม ยิงไม่โดนอีก ไม่รู้จักตายฮะ ทำไม ทำไมไม่รู้จักตาย ทำอะไรได้บ้างเอ่ยตอนนี้ ยิงก็ไม่ได้ข้างบน
Are you having fun?
เฮ้ย เหมือนจะมีอะไรให้กดตรงนี้ ผมจะต้องกดอะไรตรงนี้แน่เลย โอเค
What the hell are you doing?
เอาละครับ
Well, even with fifty percent of the power, my core's still fully functional.
เดี๋ยวนะ เหมือนมีตัวอะไรมาหรือ เปล่า
I didn't need that shield anyway. I have a lot of other supplies.
ยิง เอ้า นั่นไง อื้อหือ มาจนได้ อีกเจ้าสัตว์ ประหลาด
Alright, I actually wasn't planning on using the pulse cannon, but you leave me no choice.
โอ้โห ไม่ได้มีตัวเดียวแป๊บนึง
Enjoy!
มาสองตัวเลย เฮ้ย โดนอะไรเนี่ย ยิงได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้หรอ แล้วมันต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
I am going to kick your ass.
เออ มันเอาไอ้ปีศาจนั้นมาอีกแล้วอืม
With science, of course.
อุ้ย เดี๋ยว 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 โดน ไอ้หนู อย่าทำกับผมอย่างนั้น อือหือ ผมจะต้องสาดกระสุนเข้าไปใช่ไหมเนี่ย ต้องสาดเท่าไหร่ถึงจะพอ เอ้ย อืม มาอีกแล้วเว้ย เฮ้ย อืม อืม แป๊บนึงนะ โอ้ย นี่มันกระโดดไกลมากเลยอะ ตัวเนี้ย อืม เดี๋ยวนะ ผม save ก่อน <laughs> เกมนี้ให้ save ไปทำไงอะ ก็ต้อง save ป่ะ ผมควรจะทำไงอะ เอามันยิงไม่ได้เหรอเนี่ย เอาไอ้นี่ก็ อื้อหือ แดกกูอีก เอาไอ้บ้าเอ้ย เออ เอาดิ โดนทุกดอกนะฮะ ใส่แท้งมา หรือผมควรจะขึ้นไปข้างบนไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้แล้วนะฮะ แสดงว่าก็ต้องเคลียร์ตรงนี้แหละ แต่ทำเนี้ย เฮ้ย หรือว่ามันต้องยิง ยิงอะไรวะ โอ้โห แป๊บนึงพี่ อืม อืม แป๊บนึงนะ ลูกซอง ลูกซองอยู่ไหน ลูกซอง เอาลูกซองมาก่อน ทำไมผมยิงไม่แตกสักทีวะเนี่ย อืม โอ้โห ดีดกูเหลือเกิน ไม่ได้เลยนะตอนนี้ โอ้ มันก็ดีดอย่างเดียวเลยอะ ทำไมอะ อือหือ ตอนนี้ผมมีความไม่เข้าใจนะฮะ ว่ามันต้องทำอะไรสักอย่าง อ๋อ รู้แล้ว อื้อหือ กว่าจะรู้ แม่ แม่งเอ้ย เอาอีกแล้ว อืม ไปไหนละ อืม เออ โอเค เข้าใจละ อือหือ อือ หือ
Hey, watch it.
โอ้ย
Working fragile.
ไม่ ไม่ยอม อืม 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 โอ้โห กระเด็นอีกแล้ว ต้องเฉาะไม้ให้หมดนะฮะ ไม่ อย่าเพิ่งเข้ามา โอ้ย บ้าเอ้ย อืม อืม
Seriously,
อือหือ
get the hell
พี่ก็โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ
away from the support beams.
โดนไฟฟ้า อืม อือหือ ไม่ตายเหรอฮะ แต่ผมมันจะตายแล้วนะตอนเนี้ย เออ ทันปะวะ อืม เฮ้ย สู้ดิวะ เออ สู้ดิ อืม โอ้โห ไม้ยังไม่หมดแล้วเนี่ย เหลืออีกหนึ่งแล้วเนี่ย อือหือ อย่าพึ่ง อือหือ ไอ้บ้าเอ้ย
Kindly stop.
อืม โอเค
What the hell are you doing?
อย่าพึ่งนะพี่ อย่า พึ่ง อย่าพึ่ง
Support beams are all that's holding the core up in the air.
อืม เฮ้ย อืม อืม
I'm not gonna let you keep doing that.
ไปเก็บเอช
Time to send you somewhere else.
พี ก่อน
In your own head.
เออ ไม่ตายอีกเหรอฮะ โอ้โห อือหือ มากันเต็มเลย โอ้ my god โอ้โห น้องมาช่วยผมแล้วนะฮะ อือหือ พลังของน้อง
No,
เอาว่ะ
that can't be. She can't be here.
ผมกลับมาอีกรอบแล้วนะฮะ
Stop it! You can't even imagine what will happen if this whole thing falls.
หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงฮะ ผมทำอะไรผิดพลาดไป โอ้โห ผมต้องเฉาะไม้ใหม่แล้วเนี่ย อืม เออ
Yeah.
โอ้โห ดูมันทำ
The core is the only thing stopping her from getting here.
เอ้ย ผมจะสิ้น ชีพแป๊บนึง
You can't destroy it.
ขอเติม เอช พี ก่อนนะฮะ ตอนนี้ อืม
Well, good night.
อืม เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ผมช้าไปเหรอวะ ไม่ได้สิ ผมต้อง แม่งเอ้ย ผมต้องกลับไป ไม่นะ นี่เราจะรับ Bad Ending แล้วเหรอ โอ้ my god โอ้โห อือหือ บ้าเอ้ย จะต้องฝ่าไปให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจะไม่ยอมแพ้ อือหือ ทุกสิ่งทุกอย่างหล่น โอ้ย จมน้ำอีกแล้ว อือหือ โอเค กลับมาได้นะฮะ
No, this can't be.
เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ เออ เป็นไงล่ะ
You just don't get it, do you?
อ๋อ ต้องไปกดไอ้ตรงนั้นก่อนลืมลืม
Crashed your car in front of our house by accident and ended up here?
ลืม อ้าว เปิดสวิตช์ หน่อย
It's not a coincidence. She's using you. You're just a pawn on her game.
มาอีกแล้วนะฮะ ไอตัวสองตัวบาทเนี่ย อืม
A team of SWAT and a black can't stop
อือหื อ กระโดดเก่งเหลือเกิน โอ้โห ดูมันกระโดด
What makes you think you will?
แป๊บนึงฮะ โอ้ย แม่งเอ้ ย
I'm not a bad person.
ต้องใช้
This whole thing is more
ไอ้นี่จามอีกเดียว อืม
God damn it!
ไอ้บ้าเอ้ย ไปไหน เออ
If you shut down the core, she'll be able to come here. You won't be able to stop her.
ผมยังกดไม่ได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไรกดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
I want to see if she saves you from this one.
มันจะต้องมีเส้นทาง โอ้ เอาอีกแล้ว อือหือ อะไรเนี่ย อะไร ไม่ ไม่ยอมแพ้เว้ย ไม่ไป จะไม่ไปที่รถ มันต้องไม่ใช่ที่รถ มันไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่ที่รถสิ ต้องไปจริงเหรอวะ โอ้โห น้องใช้พลังช่วยอีกแล้ว โอ้โห เป็นไงครับรอบนี้ อ้อ มองอะไร ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย เอากันแล้วนะฮะ เหมือนจะได้ยินเสียงรถ แอมบูเลนซ์ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะฮะ เกือบหลับแต่ก็ยังกลับมา ได้อีกแล้ว
She sent you all the way here?
เออ แน่นอนครับว่าเธอต้องส่งผมมา
It was an accident!
แกไม่มีทางจะเอา ผมลงหรอก
Well, she can't you now.
มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่เอาข้าลง
Just give up.
อืม เอาดิ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง อยู่ไหน อุ้ย ยังไงเอ่ย เครื่องพังไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ผมก็นอนนิ่งเหมือนกัน เฮ้ย ด็อกเตอร์มาเดิน มา
Well, what do you know? It's still operative. I guess I won.
ไม่จริง ด็อกเตอร์ แกจะชนะไม่ได้ เอาละฮะ
Oh, shit! Emily.
Emily อีกแล้ว
Emily, my love, it worked. You're back.
ทำไมเกี่ยวกับเรื่องผีๆต้องเป็นชื่อ Emily ด้วยนะ
I'm sorry for everything that's happened. I'm sorry for everything I had to... No!
อ้าว โดนนะฮะ
No!
มโนอะไร โอ้โห ปะกีดร้องอะไรข้างๆ โอ้โห กระเด็นไปเลย อื้อหือ ต้องดูต่อนะฮะ ฉากนี้ อื้อ ต้องดู ให้เห็นกับตาอย่างงี้ โอ้โห ตีลังกากระเด้งไป
Emily, listen! You're about to make
อืม ไม่ฟงไม่ฟังแล้วจังหวะเนี้ย
a big mistake. The core! It's also...
ไม่ต้องมาขอเลยนี่แน่โอ้ ขอบคุณนะคะ นี่สินะ Good Ending ในที่สุดผมก็มาแก้มือได้สำเร็จนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการแก้มือที่ดีนะฮะ ถือว่าเรามาเก็บ Ending ทั้งสองแบบแล้วกันนะครับ เอาละครับ ในเกมนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มาเพื่อเก็บ Good Ending นะฮะ มาเก็บตกจากเมื่อวานนะฮะ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ